มนต์เพลงยังไม่ได้ซ้อมเลยเพราะว่ามันร้องหมู่ได้ไง จังหวะเว้นคำเว้นคำยังไม่ได้ซ้อม
มาร่วมกันร้องบรรเลงมาร่วมกันร้อง
บรรเลงร้องบรรเลงมนต์เพลงคาราบาวเอ้ยอย่าตามดิ
มาร่วมกันร้องบรรเลงร้องบรรเลงเพลงคาราบาว
ไอ้ข้างล่างไม่เกี่ยว
พี่โบพี่โบดึงดึงดึง
ตึงดึงดึงตึงตึง
ดึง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 
มีถังขยะ
ไอ้ต้องไอ้เนี่ยต้องพอเสียงนินตาขึ้นมาแล้วมันจะเล้าอารมณ์มาก
ทำไมคืนนี้ไม่ว่างเลยวะ
อยากใส่หมวกเม็กซิโกเลยอ่ะ
โอ้ยยุงกัดเต็มไปหมด
เฮ้ย
มาแล้วมาแล้ว
ยังมัน
หลอก
หลอก
บ้าอะไรกันอะ
พี่โบเร็วพี่โบพี่โบ
อยู่บนหัว
พี่โบ
มารวมกันร้องบรรเลงมารวมกันร้องบรรเลงร้องบรรเลง
มนต์เพลงคาราบาวมารวมกันร้องบรรเลงมารวมกันร้องบรรเลงร้องบรรเลงมนต์เพลงคาราบาว
อ๋ออย่างเงี้ย
มาร้องเพลง
กล่อม
ใจให้แข่งขัน
ให้ขยันเล่าเรียนเพียรศึกษา ให้สายตากว้างไกลไม่เฉื่อยช้า
ลีลาเติมไปในบทเพลง
ไม่ต้องมีท่า
เอาใหม่เอาใหม่
พี่ต้าอยู่
ผู้ชายร้องยังไง
เอา
รอนเจอแล้ว
ละลายไหม
พี่ต้าอยู่กับรอนได้
เหมือนกันนะ
พี่นะผมร้องเพลง
ปวดหัวจริงให้ตายเหอะ
เราร้องด้วยกันหมดเลย
ผมร้องลายไหนอะ
มารวมกันร้องบรรเลง
มารวมกันร้องบรรเลงผู้ชายร้องบรรเลงบนเพลงคาราบาวมารวมกันร้องบรรเลงมารวมกันร้องบรรเลงร้องบรรเลงบนเพลงคาราบาว
ไม่ไรตรงนี้ร้องร้องลายไหนอะ
มันมีร้อง
ให้แข่งขัน
ให้ขยันเราเรียนเพียรศึกษา
ตอนนี้เราเดียวกันหมดก่อน
ให้สายตากว้าง
ไกลไม่เฉื่อยช้าลีลาเคลิ้มไปในบทเพลง
บทเพลง เนื้อเพลงอะไม่มี
โอ้ยไม่ชอบจิ้ม
เอามา
เราจิ้มคือ
คำแรกมันร้องว่าอะไรนะ
พี่ต้า
เดี๋ยวนะ
อย่ายุน้องมันได้ไหม
ทอมทอม where you go last night
ให้ปลายเท้า
I love เมืองไทย
ถ้าตอนจิ้มอะให้ปลายเท้าจะง่ายกว่า เห็นป่ะมันจะ
มาร่วมกันร้องบรรเลงมารวมกันร้องบรรเลงร้องบรรเลงบนเพลงคาราบาวมารวมกันร้องบรรเลงมารวมกันร้องบรรเลงร้องบรรเลงบนเพลงคาราบาว
ทำไมเราไปร้องอะไรเดี๋ยวขอร้องตอนเนี้ย
มาร้อง
เพลงกล่อมใจแข่งขัน ให้ขยันเราเรียนเพียรศึกษา ให้สายตากว้างไกลไม่เฉื่อยช้า ลีลาเดินไปในบทเพลง
จีนมาผ่านได้ป่ะตรงไหน
ได้เดี๋ยวลองดู ไม่ใช่ต้นไม้ กูใจใหญ่ก็
เขียว
ถึงจะถึกจะล่ำแต่ก็ไม่ใช่ต้นไม้นะ แค่เป็นหัวหลักหัวตอเฉย
บรรเลงบนเพลง
ต้องใช้ตัวช่วยไม่ได้ครับ
ใช่ดิต้องร้องอะไรเอ่ย
ๆมาร้องเพลงกล่อมใจให้แข่งขัน ให้ขยันเล่าเรียนเพียรศึกษา ให้สายตากว้างไกลไม่เฉยช้า ลีลาเกินไปในบทเพลง
โอเคแล้วหมุนเลย
พอละมาใช้สุดท้ายพอ
นะ ปั๊บปั๊บหมุนด้านนี้นะครับ หมุนซ้ายครับ โอ้นัดนาย
เพิ่มไปในบทเพลง บรรเลงบนเพลงคาราบาว ร้องเพลงใจให้แข่งขัน
กระโดด
ให้ขยันเล่าเรียนเพียรศึกษา
ให้สายตากว้างไกลไม่เฉยช้า ลีลาเธอไปในบทเพลง
ในบทเพลงลืม
เรายังไงไม่เพราะว่าตอนนี้เรายังร้องไม่ใช่โน้ตเดียวกันอ่ะมันยัง เราร้องค่อยๆทีละบรรทัดไหมหมายถึงฟังรอบนึงแล้วก็หยุดแล้วก็ร้อง
มาร้องเปล่าๆดีกว่า ร้องเพลงบทเพลงคาราบาวเตอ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 
มาร้อง
มาร้องเพลงกล่อมใจให้แข่งขัน
ให้แข่งขัน
กล่อมใจ
กล่อมใจให้แข่งขัน
เพลงกล่อมใจให้แข่งขัน
มันกล่อมใจ
ให้ขยัน
กล่อมใจ
เรียนเพียรศึกษา
มาร้องเพลงกล่อมใจให้แข่งขัน
ขัน
ให้ข
ยันเล่าเรียนเพียรศึกษา ให้สายตากว้างไกลกว้างไกลไม่
ให้
ตากว้างไกลไกล
ออกกว้างไกลเหรอ
ใช่
สายตากว้างไกลไม่
กว้าง
สูงไป
เอ้ย
ให้สายตากว้างไกลไม่เฉยช้าไกล
อะไรนะ
ให้สายตากว้างไกลไม่เฉยช้าก
ว้างไกลไม่
กะไลกะไลกะไล
กะไล
ไกลกะไล
สายตากว้างไกล
ไม่ใช่
จิ้มกะไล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 ไกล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 
ช้ากะไลสายตากว้างไกลไม่
เออ
ให้สายตากว้าง
กว้างไกลไม่
แต่ว่า
ไกล
เฉื่อยช้า
จังหวะมันเป็น
ช้า
กว้างไกล
ให้สายตา
ตากว้างไกลไม่เฉยช้า
ไม่ ตายแล้ว
ลีลาเคลิ้มไปในบทเพลง
ในบทเพลง
ให้สายต
อะไรนะ
ปวดฉี่ว่ะ
ากว้างไกลไม่เฉื่อยช้า ลีลาเคลิ้มไปในบทเพลง
ทำไมนะ มาร้องเพลง
เอ๊ะขึ้นไงนะ
กล่อมใจให้แข่งขัน
กล่อมใจให้
มาร้องเพลงกล่อมใจให้แข่งขันใช่ไหม
กล่อม มาร้องเพลง
มาร้องเพลง
กล่อมใจให้แข็ง
กล่อมใจให้แข่งขัน
กล่อมใจไหมคะกล่อมใจให้แข็งขัน
กล่อมใจให้แข่งขัน
น่าจะใช่นะลองต่อ
ลองฟังได้ไหมอะ
มาร้องเพลงกล่อมใจให้แข่งขัน
ฟังดีๆ
ให้ขยันเราเรียนเพียร
ให้ขยัน
ให้ขยันเราเรียนเพียรศึกษา
ให้ขยันเราเรียนเพียรศึกษา
เดี๋ยวนะ
ให้ขยันเล่าเรียนเพียรศึกษา
เปิดเพื่อความ
ให้ขยันเราเรียน
ฟังดีกว่า
เดี๋ยว
เพียรศึกษา
ฟังอย่างเดียวแล้วกันรอบนี้
ให้ขยันเล่าเรียนเพียรศึกษา
ลีลาเคลิ้มไปดีดดิ้นมา ร้องบรรเลงบทเพลงคาราบาว ให้แข่งขัน
มาร้องเพลง
กล่อมใจให้แข่งขัน
มาร้องเพลง
ให้ขยันเล่า
เพลงกล่อมใจให้แข่งขัน
กล่อมใจให้แข่งขัน
ให้ขยัน
ให้ขยันเราเรียนเพียรศึกษา
งั้นเราเรียนเพียรศึกษา
เราเรียนเพียรศึกษา
มาร้องเพลงกล่อมใจให้แข่งขัน
บรรเลงบทเพลงคาราบาว มาร้องเพลงกล่อมใจให้แข่งขัน ให้ขยันเราเรียนเพียรศึกษา ให้สายตากว้างไกลไม่เฉื่อยช้า
ลีลาเคลิ้มไปในบทเพลง
ไปในบทเพล ง บรรเลงบทเพลงคาราบาว มาร้องเพลงกล่อมใจให้แข่งขัน ให้ขยันเราเรียนเพียรศึกษา ให้สายตากว้างไกลไม่เฉยช้า ลีลาเธอไปในบทเพลง
เอออันเดียวกันวะ ลีลาลีลา
ตอนจบไปยังไง
ให้ขยันเราเรียนเพียรศึกษา ให้สายตากว้างไกลไม่เฉื่อยช้า ลีลาเธอไปในบทเพลง
ลองเปล่าๆดิ
มาร้องเพลงกล่อมใจให้แข่งขัน
อ่ะสามสี่สามสามสี่
มาร้อง
มาร้องเพลงกล่อมใจให้แข่งขัน
มือ
ให้ขยันเราเรียนเพียรศึกษาให้สายตากว้างไกลไม่เฉื่อยช้า ลีลาเคลิ้มไปในบทเพลง
ลีลาเคลิ้มไปในบทเพลงใช่ป่ะร้องจังหวะนี้เคลิ้มไปในบทเพลง
ลีลาเคลิ้มไปในบทเพล ง
<laughs>
เอาอีกทีปากเปล่าดีกว่า จะได้ชัวร์
5 6 7 8มาร้องเพลง
อ่ะเอานี่เลย
คนละโน้ตเลย3 4เมื่อ
ร้องเพลงกล่อมใจให้แข่งขัน ให้ขยันเล่าเรียนเพียรศึกษาให้สายตากว้างไกลไม่เฉื่อยช้า ลีลาเคลิ้มไปในบทเพลง
โน้ตเดียวกันเด้เลย สองคนไปร้องด้วยกัน
ร้องยัง
มารวมกันร้องบรรเลงดิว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 
แต่ท่ามัน
มันเห็นแล้วดิวติวติวติวดิว
เชอรี่เชอรี่เชอรี่
มีอีกท่อนหนึ่งอีกท่อนหนึ่ง
เชอรี่ร่อน
นั่นก็ยังจำไม่ได้
เชอรี่ เชอรี่พี่บ้าเชอรี่ ซื้อมาจากเซเว่น
บรรเลง ถ้าจะร้องให้ดีนะท่อนร้องอ่ะมันจะเบาไปดังอ่ะมันจะเป็นอย่างเงี้ยมันจะเป็น dynamic อ่ะ